เข้าตั้งออกแหลช่ชมบุรีจึงไทยขึ้นร้อยฮ้าใบใจลูกกาหลีมามาเหล่ดีมืองไทรค่ะกลาง <laughs> ในเจ้ากูก็คมามเมื่อเลียวแน่ในเด็กออกเข้าตั้งกลางในก่อนเลยดีชุมบุรีค่ะเด็กเป็นลูกจุ้มสักสันวอค่ะเนาะอาคารกนากนปักใบเด็กก่ลดีชุมบุรีกำแพงกอนน้อมลกำแพงกอเยียอกกัน ก็อ่อนกันออกเข้าด้านกว่าดีชมบุรีบอกกำหนึ่งค่ะอันนี้เดวินอาตั้งหางหลีฟิงง้มของหิมฝั่งด้านเข้าด้านออกชมบุรีค่ะดีเลยว่าหางหลีเตเ้เมือนตั้งไหนกล้วยเลยตัวเอาตีนไเจิงตีนปั่นใหม่เมื่อเข้าข่ายอยู่ที่มือใดกัค่ะเนาะลุก็เกั็ดเย็นดิน่ะกำพองก็ได้ซุ่มกเอาไว้น่าจะเป็นเส้นด่างเพดที่เรยว่าหางดีเตเต้อ่าตั้งกลางในเจ้าเมือเน่งใส่แหกอน่งอันนี้ก็เดบินหิมฝั่งด้างเหมือนกันค่ะ ออกข้าตังกว่า,าตังกลางวันก็ตีเจ้าออกนั่นหนันไอ้ห่างลี้นะอันนี้เดิมมันหนังในวิดีโอตีขา้าวขายยำตัวมือก,ก็เล้งๆนะเตียหมามินดา,ามินมีค่ะจะในไถจึงค่ะเนาะตีมาก้นวมือเขายก,กขึ้นเลยจะในยามหันมือก,ก็เล้งๆเครื่องกอกในใจก็หันเตะเตะตอนดินมาเกก็อ่ออกนอกอกอกฟังค่ะเนาะที่ปัม๊มนาณมีสามลำค่ะอ่ลำอันนั้นแหย่ยาก็อันนั้นยาก็อันนัน เชอ,อบชาวาดีจ้องปลาค่ะเด็เกๆขึ้นรถหาที่ขึ้นกาให้ก่อดีกว่าดีจ้องปลาค่ะชววัดีชุมบุรีค่ะพี่ไปมาพองเนเอทีชุมบุรีทีจ้องปลาจะเป็นฟูดอันมาแลงคะนาะว่าเทมเพลินะอันไปลงกามากกมีแต่มีก้นอาคารก้อนปากไปสองปกจมา เดยวเป็นจ้อมพลาดิเนเดห้องว่าว่าดาแดกนะคะกับพวกเขาบวนบปีคเนาะไม่เป็นทันแร่งลูกเกาหลีมามาเหลดทีเมืองไทยค่ะอันมีส่วนอะไรมาเหลจ้องปัดในคเนาอเออแหลดไม่แดงแดงหรือแกเราเด็ยไม่ตินเนินในคันนอเด็กใน่ะนันตึกสัางอยู่คเนาอโอ้โหสวยใหญ่เต้ยวว่ะ ต้องเดินไปตั้นแต่ตขึ้นกว่าดีพาไปเจ้าที่เหนือเตียน้างไว้ค่ะหลว่าคนก็อน้ำไปได้แล้วบอาอันก่อนหน้าก็มีเนี่ยบอก้างในก็เป็นที่ก้าอันคืบละลายคะเนาะน้ำเปีนใจ อันนี้ก็ออต้นเตขึ้นกว่าตอนดาดดีกว่าจู้ดีโคม่านค่ะกดในก็เตเลยว่านําเดเดข่าวว่าพี่น้องใต้เฮาค่ะก็เตมีนําเดเตเคยกันในเฮาค่ะเตพูดจักกันบ่คั่นนั้นนี่เนาะเตเลยว่าโอ้บ่ไลอิ๊บออฟอิ๊บแอบกันกว่านําวานนํานําเตนําว่าอันนี้ก็ในเฮาค่ะขอให้เฮาได้ไปก่อนในตอนดาดดีขึ้นกว่าที่โคม่านดีชุมบุรีดั่งเหนือค่ะเนาะ เดย์ขึ้นกว่าแล้วค่ะอันนี้ก็ดันดึกเขาเทียวให้ก็ดันดึกดยอิบกันลงขึ้นกว่าค่ะ,อะเออเดรีวาฮางดีเด้ๆแล้วก็มันมีดีในแกร้อยแลในีเดรีวาสายยาใจเต้ยวาวาค่ะอ่าที่อันเวนโคมันก็เดยมีอยู่ตั้งหนือนั่นค่ะนอ้องท่าคาหันมาอยู่ตั้งหนือนั่นเตป็นอันนั้นค่ะอ๋ออ่าในก็เป็นปังทุง่ง โมาเมืองไทยสองปีไปแน่แน่บอกแค่ๆลยค่ะกีนต้นไม้ต้นดอกให้กขกล้ใจค่ะเนาะตั้งเนื้อได้ก็ใน้จะเป็นโคมันเนี่ยค่ะก็นต่เป็นอ่าตั้งคืนเนาะวิดีโอเราึ้นึ้นร้อย้้านในวันน้วิดีโอวิดีเหรอขึ้นร้อยเฮ่อไปใจไม่สงค่ะึ้นร้อยเฮ้อไปใจกันบ้าเฮ้อไปใจ มื่อมันเขหหรือม่เฮ็ดโคเราไม่เฮ็ดโคมันเรมเฮ็ดโคหมันลอยเว้งดรอรลอยเว้งก่ชุกกไรชิ้นไนนี่เพราโคดิน้อยไหลจันก็เมื่อเฮ็ดโคจะไหนคะเค่ดินแหล่ะฮัลโหลลอยสามสิบอัรลอยสามสิบมิลแส่อยสามสิดีเฮ็ดไก่ชุกคนอะไรวะลอยสามสดีเฮ็ดไก่ชุกคนอไรวะมาค่ะมาค่ะไอ้ที่ลอยชุกลอยอะไรวะนาเตี้อเหอะใช่ม่วเออ หน้าให้เบ้นเอลซ้อมหน้าว่ะาว่าเมื่อได้หัวกันปะถึงปลายร้อยแล้วค่ะฮัลโหลเฮือบเอ่าอันเป็นจ้องอยู่ที่ไหนค่ะเนาะโอ้เนเนเนฮัลโหลฮัลโหลเฮือเต่เฮือเต่เฮือเต่ อันนี้ก็มีไว้ดิเนอร์โคมันดิชุมบุรีเอาค่ะอ่าดิวิดีโออันถ่ายไว้อ่าเนื้อโคมันในซัมในเอาเลือกรรมหมดเนี้ยเป็ดดินในดีๆค่ะเนาะถ่ายมาได้ถ่ายวันน้ำเบยเจ้าวตั้งนาำก็ห่อหมดเนี้ยตั้งหลังหมดเนี้ยมาเลือกๆหมดเนี้ยี่ฮิมในวันนั้นขนะเนี้ยกำพร้ก็เนี่ยฮัดแต่หิมแป็กไงเป็นก้นใจหลงก้นใจหลังถือเลยว่าใจแก่นไว่เหนอไรแต่โคมันปอกอันตั้งสุดที่ในจูบานไปเอะไรนะคะ ตอนขึน้นยอดคาอ่าวพวกอาก่อนนะดเดบินทันห้างฝฟางซึงง่งไหนคะเนาะโอ้โลกาลีเวเจา้าปะโอ้โลกาลีเวเจา้าปะแน่เป็นหมดไหนคะ่ะออกมายาวน้ำบางหลายวิธีหนักแน่วิธีหนักสอบสอบแน,น,นะทางไหนคะเนาะไปทางนี้ทางนี้เตะเอ่อติดกกับรูปพระหลงะเอาพระหลงดึกอันสร้างว่าเดบินไหนคะเนาะ จะรูพระลงแร้วมจากไหน่งเะทาีเป็นเจ้าุกก็เย็นใจดีได้ดูได้เพราะอะไรเลยอะไปกับจ้าดีพระลงเนี่ค่ะนาะจะเป็นดินในค่ะจะเป็นสุใหญ่เด้ๆก็การสร้างอัมไบย้าว้าน่าจะเป็นเนโคค่ะ ก็จะเป็นฝั่งปลาลงให้ก็จะขึ้นออกก็ขึ้นยอดคาให้เดี๋ยวเป็นเส้นดัางออกบ๊ายบายว้า wow. ให้เดี๋ยวเป็นกาดีอันเป็นมันแหล่ค่ะเนาะเป็นรถเป็นกาดีเป็นมันแหล่ค่ะมันลงก็มีเป็นลาหลายลั้มต้องไหมต้องไหม หยัดคำกินน้ำมัเอิญตน้งนานนานล้ำแล้วสิ่งข้างในนะคะโอเคกินนด้ย okay. ังหมักเอินหมักพราวเพื่อนหนาวกะ กบลมงกว่าขึ้นยอดเดชขึ right ้นสบข้าว่างกว่าดีสนเซอร์ไตโนเสาขาไปทบกันดีนัันคาโคมาแนวก็ได้ขึ้นกว่าชานังครื่องเรงไม่ไวเดือนไปเปิแาแนรเจลวักัาพกอตั้งึงมาอยู่กําพูรอออมือออกข่ากมเรียวก็ไนสองวงไฟอะค่ะ ตีขึ้นสิบออนกว่าแลดีสนเสิร์ปทะยาไตโนเส,สาวคา